คิดทอดก็โทรมาว่าฉันว่าคิดทอดก็แล้วแต่เธอว่าฉัน มันคือเป็นการบอกเชียงใหม่
ครับ
พอถึงไม่ผู้สาวมารักไหมนี่ถามว่าเรื่องว่าเสียพอ
สาวสาวเฒ่าบ่ปู่
บ้าแม่ สาวว่าเต็มไปไหน
<laughs>
ประมาณสามสลึงหนึ่งหลักว่ามันบาท
โอ้ยติ่มบ่เนาะบัดนี้
มันเป็นจังการได้ดวงแต่ของเนาะ
ครับ
เอออยากได้ดีแต่ว่าไม่หาว่าได้ ดูที่ผลถึงทาง
ครับ
อืม
เขาอีนางรถเกี้ยวมาแล้วเหรอ
อืมข้าจะอยู่รถแล่นอยู่ปู่โอ้ยคันใดก็บ่ติดคันใดก็บ่ติด
ที่ขั้นไหนมันจะขั้นห่างห่าง
อืม
เพราะว่าชีวิตห่างห่างไม่ได้เหมือนกัน ใครว่าว่าได้งานมาก เกือบได้งานมากพอว่าค่ะที่นั่งหกเกียร์ว่า พอ เออมาคาราวะอยากได้วันถึงวันพระว่าทานว่า
อืม
เอออยากมาถามอีพอน้ำหนักใกล้มือแล้วว่าทาน ส่วนเจ้าว่าใกล้แล้วว่าทานว่าวันที่ถามถึงถึงมีโชคไม่ราไม่โชคไม่หวาน
ยี่สิบเจ็ดอะปู่มื้อนี้
เป็นหนังถือว่าไม่หรอกเขียนืกับมือหยิกมืองอเขียนให้เขา
อ ม อืม
เองนางนกเจี๊ยบถามว่าจะมีโชคใหญ่ไหมมี ใครใครถูกต้องไหมน้องใครไม่ถูกอีกแล้ว
อืม
อ้าวอีนางหกอยากใครใครนางไหนพอถูกจักที
อืม บ่ถือจักเที่ยเนาะปู่
ให้ใครจักว่าว่าทานว่า ใครหาวันที่ขาวสีพอว่าตรงๆว่าว่าทานว่าต้องอ้อมข้อว่าตาได้ ค่ายอีนางหกอยากคือได้เก่าสิบสี่หลัง
อืม
เก้าสิบสี่ค่ายอีนางหกอยาก
บ่บ่ไม่อยาก
เออ ต้องใช้ค่ายเก่าสิบสี่อืม จังถึงไม่ถูกไงเขา
เก้าสิบสี่ใส่ไปฮอดวันที่สามสิบคือเก่าเนาะปู่
แม่ถูกต้องเก้าสิบสี่ นั่นแหละ
อะไรล่ะ
พอค่ายเก้าสิบสี่ไปกาวใดว่ามันกับกาวใดคือเก้านั่นแหละ เก้าสิบสี่กับสี่สิบเก้ากับมันโตเดียวกันนั่นแหละไม่วะ
อืม
อืมได้อยู่หรอกอีนั่งหกเกียร์ไปอยู่แล้ว อืมเขียนแต่มือดิมืองอเลย อันเขียนให้คนนั่งแรงว่าพอไหม คนถือถือหลายว่าพอหวังว่า
อืมแตกจนจนบ่ปู่
อ้าวว่าถือจังไหนขั้นว่าถือว่าถือได้ทางสิ ไม่ว่าทาง
อืม
จะได้ทางประตูโขงแล้วนะเออได้ทางเร็วๆนี่นะ
แม่นปู่
มือแรงว่ะท้ายบุญพ่อที่เขามาหา
อืม
จะมาทำบายผีเออ บายผีมือวันที่หกว่ากราบข้าระวะพอมาขอข้อจากพอ ว่าพอเสียให้จังไหนว่าฉันเอาเดี๋ยวพ่อจะจัดการเอง อืม ถูกต้องแล้ว พระทั้งกระจาย สถานหนึ่ง พระยานาค เจ็ดเสียนสององค์อีกฝั่งหนึ่งแล้วลูกแล้วไม่ให้รวมกันแล้วว่าต้องไปร่วมกัน แยกกันกว่าแยกโต๊ะกันกว่า
อืม
องค์ปู่เทพไหม แล้วก็พญานาคคนละอย่างกัน แต่ร่วมฉลองได้ ร่วมฉลองได้แล้วลูกแล้ว
ครับ
อืม ได้ก็รักอืม ค่าที่ร่างงบเกี่ยวกับเก้าสิบสี่บาท เมื่อนั้นวันที่หก ก็ถือว่าฉลองพญานาคเจ็ดเสียนสององค์ พร้อมกับ ปู ทั้งกระจายทองงานงานให้เอ็งเพ่งด้วย
อืม ฉลองหอระฆังนำบ่ปู่
กินอิ่มกินเต็มฉลอง
อืม
หอระฆังดังก้องด้วย
อืม
ร่วมน้ำกันนะลูกบริเวณแห่งหลังแล้วลูกเด้อเป็นบริเวณ ศักดิ์สิทธิ์ ผู้ใดอยากได้นะไปขอพรเอาแล้วลูกเด้อ
อืม
ไปขอพรองค์ปู่ใหญ่เท่ามึงนั่น อืมจะได้ช่างแดนนรกแดนสวรรค์ว่ามันมีจริงไหม ถ้าบุญบารมีไม่ถึงก็ไม่ได้ช่างแล้วถูกแล้ว
ครับ
โดยที่บุญบารมีผู้สิพาฉากคือกัน อืม ถามว่าทางได้เหมือนทุกคนบ่ได้แล้วถูกแล้ว ดูที่บุญบารมีเท่านั้น ที่จะสร้างได้ ทางอันอื่นทางไหน ทางสวรรค์ ทางนรกทางไหน ว่ามันอย่างง่ายๆแล้วถูกต้อง
ครับ
ฟังง่ายๆแต่ทำยาก เพราะไม่หลายสิ่งหลายอย่างบังหูบังตาให้ลูกหลานบ่เห็น แต่ไม่ เออเพราะฉะนั้น เพิ่นก็ได้สั่งแดงนะลูก ให้ลูกหลานเบิ่ง เออ ให้ได้ถือทอดกันไป ได้เบิ่งว่าการทำบุญ การทำบาปเป็นจังไรก็ลูกแล้ว อืม มาหน่อย ให้ลูกหลานคิดได้ทำได้ปฏิบัติได้ปฏิบัติจริง ค่อยจะทำเลย อืม พวกเราค่อยกูว่าเชื่อหรอกบาปกรรมว่าไม่หรอก เออว่าขี้ข้างถูกด่ามาดอกขัดว่าได้ อืม บ่ย่านบาปย่านกรรมบ่ย่าน พ่อแม่บอกกับบ่ฟัง บ่เอาขั้ว เราน่ะ บ่หูจักโตบาปขึ้นมาอืม บาปบุญคุณโทษบ่หูจักแก่แก่ที่ถอบตัวหญิงนะลูกรัก อืมเพราะฉะนั้นจงสังวรไว้ อืมแล้วพอที่เฮ็ดตัวอย่างให้ลูกให้หลานมึง อืม ผู้เกิดมาในรุ่นกับว่าท่านหูจักคือการผู้เกิดมาในรุ่น เอ้าจักว่าก็ได้เฮ็ดได้ทางนะลูก ทั้งเราทำประตูโค้งเออจะเริ่มหลังบางหลังวันที่สามสิบหูจักว่าสามสิบนี่ยังเปล่าเคย
อืม
ว่าท่านให้เฮ็ดแล้วลูกเริ่ม
ครับ
ต้องรออีก ระยะวันที่หนึ่งสิพอมา เออวันที่หนึ่งก็ทัดทัดไปจักนอนแล้วเด้อ อืม เออให้ฉลององค์ปู่ให้ว่าแล้วสักกันแล้วลูกเด้อ ฉลองให้แล้วให้ครูว่าสักกัน อืมจังว่ากัน จะได้ทางด้วยหรอกอืม ประตูของได้ทางแท้แน่นอนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเริ่มสร้าง จะเสร็จภายในพศสองพัน ห้าร้อยเจ็ดสิบสาม
เจ็ดสิบสามคือเก่าเด้อปู่
เออคือการอะไรว่าเปลี่ยนไป พ่อเขาเจ็ดสิบสาม พ่อเจ็ดสิบสองเมื่อไหร่สิพ่อ
อืม
มันก็ว่าไกลกันหรอก บางเพื่อบางที่ก็แล้วท่านนี้ ขั้นว่าแล้วว่าท่านก็คือเจ็ดที่เช้าเป๊ะเลย อืม ว่าเกินมือว่าเกินมือแล้วลูกแล้ว ว่าเกินมืออืม ใจคือการอะไรอีนั่งเราเจ็บแขนเราแขนอีกแขนเราแขนอีก
อืม
แขนเรากระโลกแขนเรากระโลกโลกเราก็ฉีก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 เราก็เขียนมัน
อืม อืม
ทำวุ้ว่าหมดมันฉีกจังไหน
อืม
เออเพิ่งฉีกฉีกพอ
<laughs>
โอ้ยพอเขียนแต่ว่ามันแมงมันว่ามัน เอาเขียนมาฉันตัวว่าฉันว่าอืม
อืม ถือแท้เนาะปู่
เออของแท้ได้หัวของปลอมไหม เพราะว่าลูกหลานที่ได้เฮ็ดบุญไงแล้วลูกวันที่หกลูก
ประตูโค้งงบหลายได้อปู่
อ๋องบหลายขนาดพอหูจักเลย งบประมาณงบถือๆนะ งบตังว่าหลาย
เอฟ ซี ได้มาหลายบ่ล่ะปู่วันที่หก
วันที่หกเออวันก็แล้วก็
ครับ
ไม่หวังรังว่าว่าไม่แต่หวังยืนพอเลย
ปูสาดใส่รถปู่
อืม เอออีนั่งกล่าวว่า พ่อที่เอาองค์ปู่เขียวมาว่า
หึ
นึกที่เอาแต่ปูที่ชอบมาทำเอาเพชรที่ขี้กลับมาเอาอยู่นี่พ่ออยากให้เอามาอยู่ได้
อ๋อ
งูเขียว
มาพัง
แม่นล่ะปู่
เรามาอะไร
ต้องมาเนาะปู่เนาะ
องค์ปู่ใหญ่นะไม่ใช่ธรรมดา
อื
โอ้ต้องมีหมอพราหมณ์ดิ
ม
องค์ปู่อนันตนาคราชสุโธธนาคราชต้องอัญเชิญ องค์ปู่ใหญ่ ปู่ศรีสุโธมาด้วยนะ ไม่ได้นะ ต้องทำพิธีเบิก เบิกไม่ลูกเบิกไม่ ปูปูทำพันยังเพิ่งเดียวกับไหวมาถึงไหวลูกแต่พอเสียเอาอีก อืม เพราะว่ามันเป็นคนรับเผ่าพันธุ์ไงลูก คนเรายัง ถามว่าทำพันยังไงบ่ได้คือกันเก่งคือกัน ได้เหมือนกัน แต่ก็ต้องเอามาประชานกันแล้วลูกเด้อ ด้วยบุญบารมีองค์ปู่ของเรา อืมองค์ปู่ที่ปะขาวคือองค์ปู่ใหญ่เด้อลูกเด้อ อืมเอาไปเช็คไปสั่งมาน้ำกัน โอ้ไงเฮาก็ดีว่านั่นล่ะอืม อยู่ที่เฮาศรัทธาแล้วลูกเด้อ เฮ็ดให้ยังเกิดจากที่เกิดจากใจ อืมเกิดจาก บารมีกับพ่ออืมมาล่ะพ่อทำมา มาล่ะช่วยกันกินช่วยกันท่านช่วยกันคิดแต่ละหน้าพ่อเบิ่งเด้อลูกเด้อ ว่าอันใดสมควรเฮ็ดอันใดบ่สมควรเฮ็ดเออเมื่อไรก็เป็นงานไง พญานาคทุกหมู่เราก็ต้องมาประชุมที่นั่น
ครับ
มาทุกพระองค์ แล้วลูกหลานเพิ่นเฮ็ดจังไรเกียกกินคือกันกับขี้ไก่เดือนถึงน้ำห้อง เอาเฮ็ดไปเพื่อผีเพื่อแบบ พอเห็นสภาพแล้วว่าเป็นแต่ขี้เดียด คักมาแล้ว
อยู่ใกล้น้องอยู่ดอกปู่
เออหารักแกก็ถือไฟแล้วหงองคนละ ที่เคลียร์ว่ามึงรู้จักนอนผู้ใดกินดีระวังให้ดี เพราะก็คือเอาไม้เท้ามาเคลียร์ลงเคลียร์ลงเคลียร์ลง เอาว่ากินหรอกแต่นี้พอเคลียร์ว่าฉันพูดนั่งคนว่า
ลูกสิอดเอา
เออหาว่าโอนได้ลูก อย่างแต่ว่าแตกก้อนงู
<laughs>
ไม่ว่าอีนั่งงกเกียว
เมียนปู่
ถือไข่แต่แต่อีนั่งงกเกียวกับอีนั่งแต่งงน่ะว่ะ
อืม
กับยิ้มแล้วรวยน่ะยิ้มแล้วรวยว่าเฮ็ดหยังหรอกเขาสิเอาไปช่องเวิงว่าฉัน ไปช่องดังเดียว คักไหมนะ อืม ช่องดังเดียวอืม เออเมื่อนี้พ่อก็ถือออกไปดูดิ
ไปใส่ละปู่
ออกไปวัดว่ะ
ตรวจแต่
ออกไปเบิ่งพญานาค
อืม
ว่าพญานาคเป็นไข่ว่ามึง
อืมฝนตกสองมื้อ
จังว่ามันเป็นวัดเราคือยังว่า ที่ไปช่องว่าพญานาคจามด้วย
อืม
ปู่
อืม
มื้อนี้พญานาคเพิ่นบ่มาบ่วันพระจ้ะ
ว่าจะไปท่องว่าเพิ่งไหน
<laughs>
ไปท่องว่าองค์จำลอง อืม รู้จักวะไปท่องว่าองค์จำลอง
จ้า
อืม ว่าเป็นใครว่าถือฝน คือคือฝนก็แห้งหาวไอ้พอว่าว่าเป็นหนังเนาะไปทางมาอืม ไปได้หมดนั่นแหละถ้าพ่อจะไปนะลูกนะอืม
ครับ
ไปเบิ้งไปที่จารณา ไปเบิ้งว่าว่าไกลที่แล้วไปไปที่ทางแล้วไปไปตรวจราชการไง อืม ตั้งไปเบิ้งร่างกายอีนั่งนกเกียว ไปฟังพญานาคจาม พญานาคจามเป็นยุติพ่อจามมาจังไหนพญา
อืม มากันเลยนะบัดพญานาคกระจายปู่
โอ้ ยหนักมา
โอ้
จามจัง
พญานาคจาม
ยอยาก
ปู่พญานาคจามจั่งใดปู่
จามผู้มาไกลก็อยากได้ยินเสียงจามปู่พญานาคอยู่เดะล่ะ
โอ้ ยเสียงจามแล้วนึกแต่เสียงคนจามพญานาคจามเป็นมาละคักไงนะ บ่เคยหนังยังจากพญานาคจาม เอ้า
สิได้ยินมื้อนี้ล่ะ
เออแปลกนี่นะปกติพญานาคกับว่าจามนะเทีย มันถือฝนเนาะ ถือฝนไว้กับฉัน จัง อืม
หืม
ฉันหัวชะกัน
สั่นยังไงก็ปู่
ฉันหัวชะกันได้พญานาค แกงหมาแกงหลังแกงหมาแกงหลัง ว่าฉัน ถ้าจามได้ถ้าจาม
น่ะ
จามง่ายขึ้นหนังพญานาค ว่าเป็นการพญานาคจาม ว่าทางว่า แกงหัวก่อนแล้วแกงหัว อืม พญานาคถือฝนไหม พักไหนวะ พญานาคถือฝนไหมก็เลิกจาม จามก็จามออกเสียงเลยแต่ก็ว่าออกเสียงเลย
ครับ
เมื่อจะเสียงข้างล่างเลย แต่เก่า เมื่อจะเสียงข้างล่าง พูดอ่ะ เสียงข้างล่างกับวิ่งพญานาคข้างล่าง
อืม
อืม เสียงเข่ากระดอกกระดิ่งเนาะ ว่าเข่าคักแต่พญานาคโกงข้อผมเลย โกงข้อคือ ประมาณเท่ามาดานะ อืม เสียงพญานาคข้างล่างกับวิ่ง ข้างล่างกับวิ่ง ข้างล่างเสียงเข่าพอ ประชันว่า บ้าจังกันนะพญา น่าติดตามภาษาว่าคือหวานคืออย่างแกงว่า
หืม
บ้าไปจังกัน
คือว่าจั่งซี้บัดนี้
คือฝนติปู่
เวียนหอดเสียงตอนนั้นว่ะ แกงหนาแกงหลังเออจังมันเป็นหนังหรอ ฟังอ่ะพญานาคดาว ห้าลังเชียกระจามเก๊กที่ห้าลังเชียกระจามเก๊กสอง
ครับ
เออเพราะว่าเป็นวัดเลย เสียงว่าคงที่เนาะ เสียงพญานาคว่าคงที่ห้าลังเชีย
ครับ
เอาปวดหัวพอว่าค่ะ มันเอาปวดหัวหรอก มันถึงได้หรือหรอก ถึงได้ไม่โชคไม่หลักไม่โชคไม่หวานน้ำกันแต่ตัว ก็ถึงได้ช่วยกันขังแล้วลูกเด้อ เอาเอาเท่านั้นละ
ขันคารวะแตงโมเลยปู่
การคารวะจ้ะ
เอามาอะไรไปอีกน้ำแตงโม
แตงโม นอนหลับอยู่ปู่ข้านอนหลับ
โอ้ขาร้อนเราเกือบพอไปก่อนเนาะ เอามาเชียงหนังพ่อนะ
เขายังยิ้มออก
เอา
เอ้ย
อืม
เด้อ
ของอีนางแตงโมลูกโตมาแล้ว ขันคารวะอืมเอา
มันจะคือปิวไปปู่
มันไปหนังมันคือปีปีใครว่าว่าอยากรู้ปีมันคือปีปีใคร เออพระคารวะพอเราให้โชคให้ราบให้โชคให้หมานแล้วลูกเด้อ สุขภาพแข็งแรงให้เงินไหลน่องให้ท่องไหลมากิจการงานจะเริ่มก้าวหน้า ให้อีหยังว่าชมพ่อใดก็ให้ได้ให้อีหยังว่าชมพ่อไม่ก็ให้เว้ย ว่าบุญบารมีองค์ปู่ชีปะขาวปอมปู่ตาถามว่าถึงไม่ถูกว่าอีนั่งแตงก็ยังว่าได้เลย
อื
ได้แล้วแค่นั้นแหละ
จ้ะปู่
เพราะได้หลายตัว อืม อืมเอา
จ้ะ
โอเคแล้วบ่ปู่
โอเคแล้วก็ยังมาอืม ที่ไปเชิงวังพญานาค
ปู่สันน้ำมะพร้าวแล้วบ่ปู่ สันไปแล้ว
อ้าว
โอ้โอ้ย่างเลยป้าโทษแม่นาคน้อยกำลังนั่งนอนหลับ
ยังเลย เอากำลังนอนหลับกำลังใจร้อยว่าจะไม่กินอยู่หรอกอืม
เออโอ เดี๋ยวม่วนจะข้าวปูไปหาน้ำ
อ้าว
อืมสันน้ำข้าว
มะพร้าวก่อน
ตั้งท่านตัว
ก่อนปู่
เออ
ครับ
อืม
ไปตั้งท่านตัว
ฟังเพื่อนหลายปูแม่นาคน้อยยังแต่สินอน
เออไม่ใช่
นี่สิเลื่อยทา
ย้อนปู่จำนะบ่ได้
โอ้
เออใจนอนหลับ
กันย้อนจามเนาะปูโอ้ว่าอยู่ว่าอยู่
อืม ไปนั่งคือนอนหลับมันบ่ได้นอนว่าท่าน
ย้อนกินกินข้าวปุ้นมื้อคือวานเฮ็ดเสีย
อืม
อืม อ๋อว่าเป็นจังสันเนาะ
ครับผม
อืม
หากไม่ใจร้อยดอกปู่เอ้ย
ถือได้ให้ไปอยู่ในน้ำอยู่จังนอนครับผม อืม เดี๋ยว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 
ซอยหนัก ซอยหนักหน่อยเด้อปู่เอ้ยวันที่วันที่สามสิบนี้
ที่ออกโป้ออกก้อยว่าไปอืม
ครับ
คอยดูก่อนวันที่สามสิบ
อืม
กันออก
มาถึงไม่โชคไม่รักไม่โชคไม่หมาย
กันออกพวกนี้เดินวัดเฮานี่บ่มีหม้องอยู่พุ่นน่ะปู่
บ่อึด
ครับ
เดินวัด
มองเรื่อยว่ะ
บ่อึดหวังดู คือไรว่ามีหวังดูไปอยู่ในสาน้ำก็ได้ บ่อึดพอแต่งให้ยุ่งหลายหวังแล้ว
ครับ
เออผู้ใหญ่อยากเรื่อยคือเทิกต้นไม้ก็เรื่อยอยู่ นอกจากแรงแกแต่ห้อง
ว่ามาอีกแล้วบ่ปู
ที่เก่าที่เรามาพี่น้องเออ เอ็งนั่งมาเป็นแม่ที่ว่าหาพออยู่
อืม คิดฮอดหลายแม่สุพรรณกับข้ายากอยู่ปู
ไม่เป็นไร
จ้ะ อธิษฐานเอาเนาะปูเนาะ
อธิษฐานเอาก็ถึงเหมือนกัน
สาธุค่ะ
แต่อีนั่งนกแก่นแว่มาคือเป็นจัง
เป็นจังไดปู่
นกแก่นแว่แก่แก่นห้อง ที่เก่าที่เรามา พี่น้องเอ้ยว่าค่ะ
อืม
มันคือเป็นจังค่ะ ถามว่าว่าในนกแก่นแว่ไม่เสียงว่าพี่ ไม่เสียงนะออกเสียงไหนแล้ว ออกเสียงได้นะลูกนะอืม เสียงไอ้นั่งนกแก่นแว่นค่ะเออ จักมากับมาห้องให้งูฟัง
อืมแม่นอยู่ปู
เออมาเป่าให้คนฟังฟังกับว่ารู้เรื่อง
อืม
ทอตามพูดตามพี่นั่นมาอืม เออจักมาก็อยากมาหาอีพออยู่ดอกว่าจันมา จักมาก็ถือว่าหาอีพออยู่ว่าจันมาอืมได้ก้าวไว้แล้วเด้ อ้าวให้ลูกหลานไม่โชคไม่ลาภไม่โชคไม่หมานแล้วลูกเด้อ ให้น้องไหนน้องให้พ่อไหนมากิจการงานจะเริ่มก้าวหนาโชคถูกโชคคนเราเราเรื่อยๆแล้วลูกเด้อ
สาธ
สาธุสาธุครับ
ุ พิจารณาดูนะคะ สวัสดีค่ะ